สวัสดีชาว Mini World ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำปลั๊กอินอาหารที่กินได้นะครับ ซึ่งมีน้องๆขอมานะครับ ว่าให้สอนทำหน่อย โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้เราสร้างโมเดลนะครับ ด้วยไอเทมนี้เครื่องสร้างแบบจำลองนะครับ เราอยากให้อาหารเราเป็นอะไรเราก็สร้างมาเลยนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะลองสร้างสักหนึ่งอย่างขึ้นมานะครับ เอาง่ายๆนะครับพี่อาร์ตก็จะสร้างเป็นป๊อกกี้ละกันหนึ่งอัน โอเคสร้างขึ้นมา ก็พ่นสีนะ ป๊อกกี้ช็อกโกแลต ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่านี่คืออาหารของเรานะครับ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว มากดตรงนี้ใส่ชื่อนะครับ เป็นชื่อโมเดลนะครับ ชื่ออะไรไปก่อนก็ได้นะฮะ ก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันก็เป็นโมเดลอยู่นะครับ ไม่สามารถกินได้ วิธีทำให้มันกินได้นะครับ ให้เราเข้ามาที่คลังปลั๊กอินนะครับ ตรงนี้เลย แล้วเราก็มาที่ไอเทม เพิ่ม สร้าง สร้างใหม่ไอเทม เราก็กดบวก แล้วก็เลือกอาหารนะครับ จากนั้นเรามาใส่ชื่อนะครับ ชื่ออาหารของเรานะครับ โมเดล map ปัจจุบัน เลือกโฟลเดอร์ แล้วก็เลือกโมเดลที่เราทำนะครับ อ่า เราได้แล้วนะครับ จากนั้นมาที่ลักษณะ จำนวนสูงสุดนะครับ อันนี้ตั้งเป็น หกสิบสี่ เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ระยะเวลาก็คือเวลากิน เพิ่มความหิว เพิ่มความทน เพิ่มความทนทาน เพิ่มความแข็งแรงรักษาเลือดนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่อาร์ตจะลองปรับให้ดูนะครับ มันจะได้เห็นผลนะ ประมาณนี้นะครับ skill ก็ไม่ต้องไปปรับมันนะครับ อันนี้ก็คือเราเลือกเลยว่าอาหารชิ้นนี้จะให้มันเพิ่มเลือด หรือว่าเพิ่มความหิวก็ มาตั้งค่าเอาตรงนี้นะครับ อันนี้คือตั้งเป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่งร้อยหมดเลย บันทึกและกลับ กดติ๊กที่ป๊อกกี้แล้วก็เพิ่มนะครับ เรียบร้อยนะครับ กดเข้าสู่เกม จากนั้นนะครับให้เรามาหาในกระเป๋าของเรามาที่นักพัฒนา แล้วก็เลือกนะครับป๊อกกี้คุณสมบัติ เอช พี บวกหนึ่งร้อย ความแข็งแรงบวกหนึ่งร้อยโห โคตรดีนะฮะ อันนี้เป็นโมเดลนะครับ เอาทิ้ง อันนี้เป็นอาหารนะครับ นี่ กินดู ไง กินได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองเสียเลือดดูนะครับ แล้วเราก็จะกินป๊อกกี้อันนี้ เลือดเต็มเลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Mini World ด้วยนะครับ แล้วเจอกับพี่อาร์ตได้ใหม่ในคลิปต่อไป อยากให้ทำทริกเกอร์อะไรหรือสอนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Mini World เกม sandbox ทรี ดี เล่นฟรี โหลดเลย